你好ค่ะนักเรียน กลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้เหล่าชื่อจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์เรื่องสภาพอากาศนะคะ สภาพอากาศ ภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เทียนชี่ ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ เทียนชี่ แปลว่าสภาพอากาศค่ะ ค่ะ เรามาดูสภาพอากาศแรกนะคะ ประเทศไทยร้อนมากถูกไหมคะ อากาศร้อนภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เร่อ ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ เร่อ แปลว่า ร้อนค่ะ เก่งมาก ต่อไปมาดูสภาพอากาศที่สองนะคะ อะไรคะ เราชื่อทำท่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ หนาวนะคะ หนาวภาษาจีนเราจะพูดว่า เหลิง ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ เหลิง แปลว่า หนาวค่ะ เรามาดูตัวที่สามนะคะคำศัพท์ที่สามอะไรเอ่ย ช่วงนี้เป็นหน้าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ หน้าฝนนะคะ ฝนตกภาษาจีนเราจะพูดว่าเซี่ยหยู่ เซี่ยหยู่ ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ เซี่ยหยู่ เซี่ยที่แปลว่าตก หยู่แปลว่าฝน ดังนั้นฝนตกจึงพูดว่าเซี่ยหยู่ ฝนตก ต่อไปคำที่สี่คือคำว่าเซี่ยเฉวย เซี่ยเฉวย ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ เซี่ยเฉวย แปลว่าหิมะตกนะคะ ประเทศไทยไม่มีหิมะตกนะคะ ต่อไปคำที่ห้าค่ะ ฉิงเทียน ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ ฉิงเทียน แปลว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เรามาเริ่มคำแรกกันเลยค่ะ ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ เร่อ ร้อน เหลิง หนาว เซี่ยหยู่ ฝนตก เซี่ยเฉวย หิมะตก ฉิงเทียน ท้องฟ้าปลอดโปร่ง เก่งมากค่ะ อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ออกเสียงตามเหล่าชื่อเยอะๆนะคะ แล้วเราก็จะจำได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ 再见ค่ะ บ๊ายบายค่ะ。